สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ ระยะทาง500กว่าโลครับ ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้ว FC ทักมาถามอยู่ตลอดครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ถึงที่หมายโดยปลอดภัยครับวันนี้ หยุด2มื้อ นานๆที โดดีใจล่ะ บรรยากาศมื้อนี้แดดแห้งครับ น้ำเป็นตาเล่นแท้ อากาศร้อนๆนี่เนาะ ตะวันแหเนาะ
ของหลายอยู่ คนนะ
แต่ก็ดีอยู่มีระบบน้ำทางหลังคาเฮ็ดให้บ่ร้อนปานใด โอ้ของคือหลายแต่เอาลงจากรถ <laughs> เต็มเลย ของฝากหลายอย่างครับ ขับรถเบิดคืนฮอดแจ้ง พักอยู่หน่อยหนึ่ง แถวอำเภอหนองกี่ อุปกรณ์ซอยจูลงมาก่อนฝาแตก
ไปเปลี่ยนร่างใหม่ สิเปลี่ยนร่างใหม่
หมอนเหมือนอันนี้มันอยู่ไสเบิด
อยู่ข้างในนั่นล่ะ โยนเข้าไปข้างใน
เบิดระบอหลังรถ
เหลือแต่เสื้อที่แขวน แบบไอ้นั่นลังพลาสติก
เอาลงหมดเลยลุง
บ่
เอาลงเบิดเลยก็ได้เดี๋ยวค่อยเรียงใหม่เดี๋ยวสิไปล้างรถล้าง
ลุงจะเอารถไปล้าง
เสื้อนั่นบ่ เสื้อด้วย
ไม่เสื้อไม่ต้องเอาไว้เอาแขวนไว้
เสื้อที่ห้อยเสื้อใหม่บ่ต้องเอาลงก็ได้
เอาลงแต่ของที่วางอยู่ในพื้นน่ะ
โอ้นี่ดีเหลืออยู่ตัวนี้ตุ๊กตา โอ้รูปนี้คืองามแท้ เฮ็ดงามเนาะ อย่างงามเลยรูปนี้
อืม
รูปนกยูง
มันแจ่ม ปลา หมอน
อันนี้เสื้อของเพิ่นเอามาให้บ่
นี่หมอน
หมอนบ่
หมอนหนุน
อ๋อ
หนุนคอ
ลดลงแล้วมื้อนี้
อันนี้ต้องล้างต้มบ่มันดี ผักบัว
อ๋อผมมาทำท่าอยู่ตะกี้
มันมีดีอยู่
ไม่อยู่ไม่รู้เรื่องถ้าไม่รับผิดชอบก็จะได้คุยกันยาว
อันตำบักหุ่งน่ะเอาจานมาใส่เลย เดี๋ยวมันสิจืดก่อน
เฮ้เฮ้เลย
กินข้าวเช้า ตำบักหุ่งมื้อนี้ ไปอาบน้ำ นอนพักผ่อน
กินนม
อะไรเอาลงกับบ่ได้
ลูก
เอาลงเบิดแล้ว
งานตรงนี้ลง
เดี๋ยวตั้งแต่ลมทะเลหมู่บ้านเนี่ย
โอ้ยบ่เคยเหนียวปานนี้จักมื้อ
ล้าง
ลมขนาดแต่ว่าเหนียว โอ้ขับรถเบิดคืนเลยใกล้อีหลี
ไปนั่งด้วยอยู่ ไปเล่นน้ำทะเลที่ไหนบางปะกง
อ๋อบ่ได้เล่น
บอก
บ่ได้เล่นลมทะเลมันพัด
อาบ ที่พักบางแต่โมงนี่มันเหนียว
อ๋อแล้วทะเลลมนี่
เอาเวลาไหนไปเล่น
ไปทะเล
บางกิโลยังไม่มีเลย เราจะนอนยังยากเลยเอาเวลาไปเล่นน้ำทะเล
นี่ล่ะ หลายเดือนแล้วนี่กำลังมี หยุดนี่แหละ2มื้อนี่แหละ
สอง
ปกติก็ บ่ได้หยุด
ดูเลยเอาเข้าไปไหวข้างในเอามาวางดิ
ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับ มื้อนี้ก็มาถึงแล้วก็ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ว่ามาฮอดแล้ว รอบกรุงเทพก็จะเป็น สิ้นเดือนนี้แหละครับ
อะไร
30 31วันที่1
เอาผ้าห่มเนี่ยเอาเข้าไปเก็บออกไป อะไรที่เป็นของเจ้าของ
นั่งรถจนลอย ว่าสิขี่รวดเดียวบ่ไหว <laughs> จอดอยู่หนองกี่หน่อยหนึ่ง พัก
มาที่ไหน304
มาเส้นกบินทร์บุรี เขาปาก ถ้าไปเส้นเขาไปตีเขาไปกรุงเทพมันจะใกล้กว่ากันอีกเป็น80โลเลย
ไกลกว่า
แม่น
กบินเขาปัก
เส้น304ตำบักถั่วเป็นตาแซ่บอยู่ตั่วล่ะ เผ็ดเผ็ด สิได้ กินข้าวพักผ่อนครับเดินทางไกล เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ เสื้อเป็นจั่งใดเสื้อ
เสื้อคอปกปิดแล้ว
คอปกปิดบ่
เหลือเสื้อยืดคอกลม สีขาว สีขาวเหลือไซส์ M XL แล้วก็ 2XL สีดำเหลือแต่ XL กับ L กับ XL สีดำ นอกนั้นหมด แต่ว่าเสื้อคอปกคือปิดแล้วตอนนี้ รอรับเสื้ออีก2 สัปดาห์สำหรับคนที่จองไว้
ครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับ
เปิดพัดลมติลูกมันร้อน เปิดพัดลม
สวัสดีครับ